สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตกันที่โปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล สาม ลีกใหญ่นะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะ วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สามนาฬิกาแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเซลตาบีโก คืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบ นาฬิการาโยบาเยกาโนเปิดบ้านพบคิโรนา อาเมเรียพบกับโซเซดาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที จากนั้น ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีลงทำการแข่งขันพร้อมกัน สอง คู่นะคะ โอซาซูน่าพบลาสพามาส และกรานาดาพบเคตาเฟ่ ส่วน สามนาฬิกาเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบกับบาเลนเซีย คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มายอร์กาพบกาดิสในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ส่วนบาร์เซโลนาจะพบกับอาลาเบสในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เซบียาพบเบติสในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคู่ดึก สาม นาฬิกาค่ะ แอตเลติโกมาดริดพบกับบียาร์เรอัล จากนั้นไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ วันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มึนเช่นกลัดบักจะพบกับโวล์ฟบวกในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน ห้า คู่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะลงทำการแข่งขันพร้อมกัน สี่ คู่ สตุตการ์ดพบกับดอร์ทมุนด์ ดาร์มสตัดท์พบไมน์ศูนย์ห้า บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบไฮเดนไฮม์ เอาส์บวกพบกับโฮเฟนไฮม์ ส่วนโบคุมจะพบกับโคโลนในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปดูกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นคิวของเลเวอร์คูเซนที่จะเปิดบ้านพบกับเบอร์ลิน ส่วน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เบรเมนพบกับแฟรงก์เฟิร์ต และคู่ดึก หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีไลป์ซิกพบกับไฟบวก ปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ คืนวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน สอง คู่ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ซาซูโอโลพบกับซาแลนิตาน่า ส่วนอีกคู่นะคะ เจนัวจะพบกับเวโรนาในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงแข่งขัน สาม คู่ค่ะเลเช่พบกับเอซิมิลานในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จากนั้น ยี่สิบสี่ นาฬิกายูเวนตุสจะพบกับกายารี และ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมอนซาพบโตริโน ส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นาโปลีพบเอมโปลี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะแข่งขันพร้อมกันสองคู่ อูดิเนเซ่จะพบกับอตาลันตา ฟิออเรนติน่าพบกับโบโลญญา ยี่สิบสี่นาฬิกาลาซิโอพบโรม่า และ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอินเตอร์มิลานพบกับโฟรซิโนเน่ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ